มาดูกันในเรื่องคลื่นนะครับ คราวนี้เราจะมาดูที่เรื่องอัตราเร็วของคลื่นบนเส้นเชือก อันนี้ก็ตั้งเป็นตัวแปร v ตามนิยามเขาบอกว่าจะขึ้นอยู่กับความตึงในเส้นเชือก ความตึงเชือกก็ตั้งเป็นตัวแปร T ก็มาจาก tension และมวลของเชือกต่อ1หน่วยความยาว อันนี้คือตั้งเป็นตัวแปรมิว อันนี้ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งด้วยว่าก็คือความหนาแน่นเชิงเส้น linear density อันนี้ก็เติมเพิ่มเข้าไปนะครับ ตามนิยามนี้เราก็จะเขียนเป็นสูตรได้ว่า v ความเร็วบนเส้นเชือกก็จะหาได้จาก square root t ส่วน mu โดย mu สามารถเปลี่ยนเป็น m ต่อ l ได้ อันนี้ก็เติมเข้าไป โดยสูตรนี้เนี่ยมันก็จะใช้อีกครั้งหนึ่งบ่อยๆ ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับเสียง มันจะมีอัตราเร็วเสียงที่เกิดขึ้นในสายกีตาร์ก็ใช้สูตรเดียวกันเลยคือ v สายกีตาร์เท่ากับ square root t ส่วน mu คราวนี้เราจะมาดูวิธีการพิสูจน์ว่าสูตรนี้มายังไง การพิสูจน์หาอัตราเร็วของคลื่นในเส้นเชือก ตอนแรกเลยเราก็จะมีเส้นเชือกสีเขียวแบบนี้ออกแรง T tension ดึง ตอนเริ่มต้นเนี่ยยังไม่ขยับก็ให้ uy เป็น0จากนั้นเขาจะทำการออกแรงสะบัดเชือก เพื่อทำให้เกิดคลื่นวิ่งไปในเส้นเชือก แรงสะบัดเชือกขึ้นเนี่ยเราตั้งเป็น Fy Fy ก็คือเป็นแรงสะบัดปลายเชือกที่ทำให้เกิดคลื่นตามขวางในเชือกเส้นนี้ T เขียนตัวแปรเป็นแรงตึงเชือก S เป็นระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ได้ในเวลา t H ตัวนี้ในรูปเป็นระยะทางที่ปลายเชือกเคลื่อนที่ขึ้นในเวลา t V เป็นอัตราเร็วคลื่นในเส้นเชือก คลื่นคือการถ่ายโอนพลังงาน V ตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นอัตราในการถ่ายโอนพลังงานที่ผ่านไปในเชือก Vy เป็นอัตราเร็วของเชือกที่ถูกสะบัดขึ้นในแนวดิ่ง และมิวเป็นมวลต่อความยาวของเชือกหาได้จากมวลต่อความยาวตัวแปร L จากรูปนี้เราก็มาพิจารณาให้ละเอียดขึ้นโดย ช่วงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เชือกเคลื่อนที่ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นส่วนที่เชือกอยู่นิ่ง จากนั้นเราก็ใส่มุมทีต้าเข้าไปในรูป จะเห็นได้ว่าณจุดนี้ของเชือกก็จะมี2แรงมากระทำก็คือแรงตึงเชือก T กับแรง Fy ที่สะบัดเชือกขึ้น สามารถพิทาโกรัสเป็นแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเชือก R ได้ แล้วก็เป็นมุมทีต้าตามรูปทีต้าตัวนี้ก็จะสัมพันธ์กับทีต้าที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสามเหลี่ยมด้านล่างก็คือระยะที่คลื่นเคลื่อนที่กับระยะทางที่ปลายเชือกสะบัดขึ้นด้านบน h จากนั้นจากรูปที่เราวาดเสร็จเราก็พิสูจน์เลยว่าแทนทีต้าจากสามเหลี่ยมด้านบนก็จะมีค่าเท่ากับ Fy ส่วน t เพราะแทนคือข้ามชิดก็กลายเป็น Fy ด้านนี้ส่วน t ส่วนสามเหลี่ยมด้านล่างแทนก็ข้ามเป็น h ชิดเป็น s ก็ใส่เข้าไป จากนั้น h เราก็ใช้สูตร v เท่ากับ delta s ส่วน delta t พอตบย้ายข้าง s ระยะทางเราสามารถเปลี่ยนเป็น v คูณ t ได้ h ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น vy อัตราเร็วของเชือกที่ถูกสะบัดขึ้นคูณกับเวลา ส่วน s ตัวนี้ระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ก็จะเปลี่ยนเป็นความเร็วคลื่นคูณกับเวลา โดยเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่กับเวลาที่เชือกสะบัดขึ้นมันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน ดังนั้น t 2 ตัวนี้เดี๋ยวตัดกันได้ จากนั้นเราก็ย้ายข้างแรงตึงเชือกขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง Fy ก็จะมีค่าเท่ากับ Vy หาร v แล้วก็คูณ t แรงตึงเชือก จากนั้นเราก็พิจารณาต่อโดยใช้การดลตามขวางในเส้นเชือก การดลมันก็มาจากสูตร sigma F เท่ากับ ma แต่ a ของเราจะเปลี่ยนเป็น v ลบ u หาร delta t จากนั้นก็ย้าย delta t ไปคูณกับ f กลายเป็น ft จะมีค่าเท่ากับ mv ลบ mu f คูณ delta t เนี่ยเราจะเรียกว่าการดล mv คือโมเมนตัมเราก็ได้เกิดความสัมพันธ์ได้ว่าการดลจะมีค่าเท่ากับโมเมนตัมที่เปลี่ยนไป แต่คราวนี้เราคิดการดลตามขวางในเชือก ดังนั้นคือมันก็จะมีแรงตามขวางก็คือ Fy ที่มากระทำต่อเชือกเป็นเวลา t แล้วทำให้โมเมนตัมของเชือกในแนวแกน y เปลี่ยนแปลงไป แต่ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยยังไม่สะบัด uy เป็น0จากนั้นเอา fy ที่พิสูจน์จากด้านบนใส่เข้าไป ก็จะกลายเป็น vy คูณ t หารความเร็วคลื่นแล้วก็คูณกับเวลา จากนั้นมวลเชือกเราก็ไปหาจากสูตรมิวตรงนี้ได้ว่ามิวคือมวลต่อความยาวเชือก แต่ความยาวเชือกนี้เราคิดเป็นระยะทาง s มันก็เลยกลายเป็น m หาร s จากนั้นย้าย s ขึ้นมาฝั่งนี้ มวลเชือกที่เราพิจารณา m ก็เลยมีค่าเท่ากับมิวคูณ s แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ บรรทัดนี้ vy ตัดได้ s ระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ก็เปลี่ยนเป็น v คูณ t ได้บรรทัดนี้ t ตัด t ออกไปตัวหนึ่ง ย้าย v ขึ้นไปคูณ กลายเป็น v กำลังสอง ย้ายมิวลงไปหารก็กลายเป็น t ส่วนมิว จากนั้นเราก็ถอดรูททั้งสองข้าง v กำลังสองถอดรูทจะได้ v อีกฝั่งหนึ่งก็เลยเท่ากับ square root t ส่วนมิว กลายเป็นสูตรอัตราเร็วของคลื่นในเส้นเชือกขึ้นมาครับ มาดูกันที่แบบฝึกหัดข้อ 48 นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราเร็วของคลื่นในเชือกจดดูเลยเขาบอกว่าจากภาพเป็นการแขวนวัตถุกับเชือกชนิดเดียวกัน โดยวัตถุแต่ละก้อนมีมวลเท่ากัน เคตัวแปรเป็น m ถ้าทำให้เกิดคลื่นบนเส้นเชือก รูปใดทำให้เกิดคลื่นที่มีความเร็วน้อยที่สุด อันนี้ก็เคลียร์ตัวแปรเป็น v จากนั้นเราก็มุ่งที่ประโยคคำถามเลย สูตรความเร็วของคลื่นในเชือกนั้นก็คือสูตร v เท่ากับ square root t ส่วน mu t คือแรงตึงเชือก ส่วน mu คือมวลต่อความยาว แต่สำหรับเชือกชนิดเดียวกัน ก็จะถือว่ามีมิวเท่ากัน โดยข้อนี้เขาก็บอกด้วยว่าเป็นเชือกชนิดเดียวกัน ดังนั้น เราจะรู้ได้ว่าทั้ง 3 รูปนี้จะมีมิวเท่ากัน ความเร็วจะมากจะน้อย เราก็คือต้องไปดูที่แรงตึงเชือก ทุกรูปเราจะใส่แรงให้ครบ รูปแรกใส่แรงตึงเชือกเป็น T1 แล้วก็มีน้ำหนัก mg ดึงวัตถุ ส่วนรูปขอไข่เราก็จะใส่ตัวแปรเป็น T2 มีน้ำหนัก mg ดึงลงเหมือนกัน รูปคอควายจะใส่ตัวแปรเป็น T3 มีน้ำหนัก mg ดึงลงสองข้างของวัตถุ จากนั้นเราก็มาหาแรงตึงเชือกของข้อกอไก่ก่อน เนื่องจากระบบไม่ได้ขยับ ดังนั้นเราจะใช้กฎข้อ1ของนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ0ในการหาแรงตึงเชือก พิจารณาที่วัตถุในแนวดิ่งแล้วจากซิกมา F เท่ากับ0แล้วก็ใช้เป็นซิกมาแรงขึ้นเท่ากับซิกมาแรงลง ตามรูปแรงขึ้นในรูปก็คือแรงตึงเชือก T1 ลงคือ mg เราก็จะหาแรงตึงเชือกของกอไก่ได้คือ T1 เท่า mg โดยภายในเชือกเส้นเดียวกันนะครับ แรงตึงเชือกจะเท่ากัน ถ้าอธิบายให้ละเอียดตัวที่อยู่ด้านล่างนี้จะเป็นแรงที่เชือกดึงวัตถุ ส่วนตัวที่อยู่ด้านบนคือแรงที่เชือกดึงรอก จากนั้นย้ายไปคิดที่รูปขอไข่ พิจารณาที่วัตถุเหมือนกันไม่ขยับเหมือนกัน เราก็ใช้สมดุลในการแก้โจทย์ก็คือซิกมาแรงขึ้นเท่ากับซิกมาแรงลง แรงขึ้นตามรูปก็จะมีแรง T2 สองข้างดึงขึ้น ลงมี mg ตัวเดียว T2 บวก T2 ได้ 2 T2 เท่า mg ย้าย 2 ลงไปหาร T2 ของรูปขอไข่ก็จะมีค่าเป็น mg ส่วน 2 จริงๆแล้ว 2 เส้นนี้เป็นเชือกคนละเส้น ก็มีโอกาสที่แรงตึงเชือกอาจจะไม่เท่ากันได้ แต่เราก็สังเกตได้จากการที่มันอยู่ในระดับเดียวกัน แล้วก็เป็นเชือกชิ้นเดียวกัน แบบนี้ถ้าพิสูจน์ต่อไปเราก็จะรู้ได้ว่าแรงตึงเชือกทั้งสองข้างนี้ก็จะได้ค่าเท่ากัน จากนั้นไปดูที่รูปคอควาย พิจารณาที่วัตถุด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ เช่น ถ้าดูที่ด้านซ้ายก่อน ระบบไม่ได้ขยับเหมือนกัน เราก็ใช้กฎข้อที่1ซิกมา F เท่ากับ0แล้วก็กลายเป็นซิกมาแรงขึ้นเท่ากับซิกมาแรงลง ฝั่งนี้ T3 ก็จะเท่ากับ mg หรือถ้าเราจะไปทำฝั่งขวา มันก็จะได้เป็นสมการเดียวกัน T3 เท่ากับ mg เหมือนกัน แต่แรงที่จะใช้ในสูตรนี้คือแรงตึงที่อยู่ในเชือก ก็พิจารณากลับไปดูเรื่องแรงตึงเชือกนิดนึงว่า กรณีถ้าเรามีเชือกแบบนี้ แล้วเกิดการออกแรงดึงสองข้าง เช่นด้านนี้ 10 นิวตัน ด้านนี้ 10 นิวตัน ถ้าเราพูดถึงแรงลัพธ์ 2แรงนี้จะหักล้างกัน และคือที่เชือกเส้นนี้แรงลัพธ์จะเป็น0แต่ concept ของเรื่องเชือกคือเชือกเส้นเดียวกันแรงดึงเชือกเท่ากัน แรงที่ถูกดึงไปด้านขวา 10 นิวตัน ก็คือมันจะเหมือนมีมือขวาดึงเชือก 10 นิวตัน อันนี้ก็เป็นมือซ้ายดึงเชือก 10 นิวตัน แรงตึงตลอดทั้งเชือกนี้ก็จะมีค่า 10 นิวตันด้วย กรณีแบบนี้คือวัตถุไม่ขยับใช้กฎข้อที่ 1 ของนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ0เราก็จะได้ข้อสรุปได้ว่าแรงลัพธ์จะเป็น0แต่แรงตึงเชือกก็คือจะเท่ากันตลอด ก็คือมีค่าเป็น 10 ข้อนี้ก็ไม่ได้ขยับ แสดงว่ามันก็เหมือนมีแรงดึงฝั่งนี้ mg แรงดึงฝั่งนี้ mg นั่นคือตลอดทั้งเชือกแรงตึงเชือกก็เท่ากัน ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ mg ด้วยเป็น T3 จากนั้นก็กลับมาที่สูตรเป้าหมายของเรา เนื่องจากมิวเท่ากันแล้ว ความเร็วในเส้นเชือกที่เขาถามจึงแปรผันกับ square root t ก็คือแรงตึงเชือก หลังจากเราพิสูจน์แล้วจะเห็นได้ว่า T1 กับ T3 มีค่าเท่ากัน และมีค่ามากกว่า T2 ซึ่งเป็น mg ส่วน 2 เมื่อ t น้อยแปลว่าความเร็วก็น้อยด้วย ดังนั้นสำหรับข้อนี้ รูปขอไข่จะเป็นรูปที่มีความเร็วคลื่นน้อยที่สุด เราก็ตอบข้อ 2 ครับ มาดูกันที่แบบฝึกหัดข้อ 49 นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราเร็วของคลื่นที่อยู่ในเส้นเชือกนะครับโจทย์ดูเลยเขาบอกว่าเชือกเส้นหนึ่งยาว 10 เมตร ตั้งเป็นตัวแปร L มีมวล 2 กิโลกรัมนำมาแขวนในแนวดิ่ง และออกแรงสะบัดที่ปลายเชือก จงหาความเร็วในเส้นเชือกเขียนตัวแปรเป็น v ที่ตำแหน่งห่างจากปลายเชือกเป็นระยะทาง 90 เซนติเมตร อันนี้ตั้งเป็นตัวแปร L dash อ่านโจทย์เสร็จเราก็วาดรูปตามที่โจทย์สั่งเลย มีเชือกยาว 10 เมตรนำมาแขวนอยู่ มีการออกแรงสะบัดก็เดี๋ยวจะเกิดคลื่นขึ้นในเชือก แล้วเขาก็ถามหาความเร็วณตำแหน่ง 90 เซนติเมตร อันนี้เราก็ใส่เป็นจุดสีฟ้าไว้ แล้วก็เติม L เท่ากับ 90 เซนเข้าไปในรูป มุ่งที่เป้าหมายเลย ความเร็วในเส้นเชือกจะมีสูตรคือ v เท่ากับ square root t ส่วน mu t คือ tension แรงตึงเชือก mu คือมวลต่อความยาวของเชือก โดยตอนนี้เขาสั่งหาความเร็วที่ตำแหน่ง 90 เซนจากปลายเชือก ดังนั้นเราก็ใส่แรงเข้าไปณจุดวิเคราะห์เลยว่าจะมีแรงตึงเชือกตรงนี้ตั้งเป็น t dash และณจุดนี้ก็จะมีน้ำหนัก m dash g ก็คือแรงที่โลกดึงเชือก เฉพาะส่วนสีเขียวนี้เท่านั้น และส่วนนี้ก็เลยตั้งว่าเชือกมีมวลเป็น m dash โดยเชือกไม่ได้ขยับอยู่เฉยๆ เราก็จะใช้กฎข้อที่ 1 ของนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ 0 เพื่อหาแรงตึงเชือก t dash และจุดวิเคราะห์ เราก็ใช้เป็นซิกมาแรงขึ้นเท่ากับซิกมาแรงลง แรงขึ้นก็คือ t dash แรงลงก็คือน้ำหนัก m dash g ก็กลับไปที่สูตร ดังนั้นจากสูตรนี้ณจุดที่พิจารณา t เราก็จะใช้เป็น t dash ซึ่งหามาแล้วจากตรงนี้ แต่ตอนนี้มีปัญหาคือเรายังติดมิวอยู่ เวลาโจทย์ไม่พูดเลยเลยเนี่ยมันต้องถือว่ามิวของเชือกเส้นนั้นเท่าเดิม เราจะหาจากมวลของเชือกทั้งเส้นกับความยาวของเชือกทั้งเส้นก็ได้ แต่มันจะมีปัญหาคือ t dash ของเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น m dash g ดังนั้นถ้าใช้เป็นมวลของเชือกทั้งเส้นหารความยาว ตอนแก้สมการมันจะติด m dash ซึ่งเราไม่รู้ แต่เนื่องจากเชือกเส้นเดิมเราก็สามารถไปหามิวจากมวลของเชือกแค่ m dash แล้วก็ความยาวณบริเวณนี้ก็คือ l dash ที่เราตั้งขึ้นมา ก็คือยาว 90 เซนมิวของเราก็เลยสามารถเปลี่ยนเป็น m dash ส่วน l dash ได้ด้วย เฉพาะส่วนที่เราวิเคราะห์ตรงนี้ จากนั้นเราก็เอามิวตัวนี้เข้าไปแทน ตามสมการเลย m dash ตัดได้ กลายเป็น g หารด้วย 1 ส่วน l dash หารซ้อนหาร l dash ก็เลยขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้ v ของเราก็เลยได้สูตรกลายเป็น square root g คูณกับ l dash g เป็นค่าความเร่งเนื่องจากแรงดึงดูดของโลก ก็ใช้เป็น 10 ได้ l dash 90 เซนเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตร ก็กลายเป็น 0.9 เมตร คูณกับ 10 กลายเป็น 9 มี root อยู่ root 9 เราก็ได้คำตอบออกมาเป็น 3 เมตรต่อวินาที ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อ 1 ครับ